MG เปิดราคาแล้วกับ S5 ครับ รถไฟฟ้า SUV ที่ราคาถูกสุดของค่าย พร้อมโปรทุกรุ่นแบบจัดเต็มในงานเดียวจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์ครับ เราอยู่กันที่บูธ MG ในงานมอเตอร์โชว์ต้องบอกว่าคึกคักอีกแล้วนะ จากการเปิดราคาเจ้าคันนี้เลย MG S5 ดีกรีรถไฟฟ้าที่ถูกที่สุดของ MG ที่ขายในไทยกันนะครับ รวมถึงเนี่ยรถน้ำมันรถไฮบริดมีให้เลือกอยากได้แบบไหนเนี่ยเข้ามากันครบพร้อมโปรโมชั่นแบบจัดเต็มนะครับ ขอเริ่มกันที่คันนี้ก่อนเลยนะครับ MG S5 เราทำคลิปพรีวิวให้ทุกคนได้รู้กันแล้วนะ พร้อมทดลองขับแบบสั้นๆ ใครอยากไปรับชมก็ย้อนหลังก็ได้นะครับเขาเปิดตัวราคามา 3 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นรุ่น D ครับราคา 720,000 บาท ทอน 100 บาทนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นกลางครับ รุ่น X ได้ออปชันเนี่ยเพิ่มเติมมาระดับหนึ่งแบตเตอรี่เท่ากับรุ่นเริ่มต้นนะครับคันนั้นจะราคาอยู่ที่ 780,000 บาท ทอน 100 และถ้าใครอยากได้รุ่นแบตใหญ่ครับ รุ่นท็อปราคาจะอยู่ที่ 900,000 บาท ทอน 100 ก็เลือกกันได้ว่าอยากได้ออปชันแบบไหนไซส์แบตเตอรี่แบบไหนวิ่งใกล้วิ่งไกลยังไงนะครับลองดูกันได้ แต่หลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยขนาดของตัวรถเนี่ยมันโอเคไหมนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ผมยืนให้ดูผมสูง1.80 เมตร นะครับ อันนี้คือความสูงของตัวรถ ต้องบอกว่าขนาดมันกำลังดี ขับในเมืองก็ได้ ออกต่างจังหวัดก็ดี และผมเองสามารถนั่งหน้านั่งหลังได้จริง ทุกตำแหน่งในคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปลองนั่งกันดูข้างในว่าเป็นยังไงนะ ต้องบอกว่าคันนี้เองเนี่ยพื้นฐานเขาใช้เป็น Nebula Pure Electric Platform ก็พื้นฐานเดียวกันกับ mg4 นั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆ เป็นพื้นฐานที่เกิดขึ้นมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ และคันนี้เองเป็นรถไฟฟ้ามอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะทุกคน ไม่ได้ขับหน้า แล้วมีการกระจายน้ำหนักครับหน้าหลังแบบเกือบเกือบ50-50 ทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานใช้ได้ จากที่เราได้ลองมาเบื้องต้นแล้วนะ คันนี้เองเนี่ยเราน่าจะพูดได้เลยนะ ว่าเป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่ขับสนุกที่สุดในกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ว่าออปชันอย่างอื่นเนี่ยบางคนรู้สึกว่าอันนู้นมีเยอะอันนี้ขาดหายไปหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ราคาที่เปิดมาถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเห็นไหมดีไซน์ไฟแบบ 2 ชั้นนะเหมือนผ่านมีดหมอมามีด้านบนด้านล่างครับไฟส่องสว่างทางนะ แล้วก็มาที่ล้ออลลอยนี่เขาให้มาเป็นแบบ two-tone ปัดเงาอย่างนี้เลยนะ นี่ยาง Bridgestone Turanza ด้วย เพราะว่าคันนี้เองนะครับ จะเป็นรถ MG เนี่ยที่ประกอบในไทย เป็นรถไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ต่อจาก mg4 นะครับ ยางเองเนี่ยขนาด 18 นิ้วเลย เฮ้ย โอเค โอเค ให้มาอย่างนี้เลยนะครับ นี่กระจกมองข้าง ตัดเป็นสีดำนะ แล้วก็ดูด้านบนมี roof rail ครับ อันนี้รองรับน้ำหนักที่จริงนะ 75 กิโลกรัม วางของวาง rack อะไรเงี้ยได้เลย เขาดีไซน์มาเพื่อให้ใช้งานได้นะครับ กุญแจ keyless นะ แล้วก็เส้นสายด้านหลังเห็นป่ะ มันจะมีความโค้งมนลงลื่นไหลนะ เอาจริงๆเนี่ยมาในโทนใกล้ๆกันกับ Deepal S05 คันนั้นเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเออมันสวยดีนะ ก็คือเนี่ยเห็นไหมมันยาวจากซ้ายจนขวาแล้วดูdetail ของเขาครับ นี่มีจุดๆ คล้ายๆกับแบบตารางหมากรุกของธงเนี่ยอยู่ในสนามแข่งอย่างนั้นเลย แล้วก็ด้านหลังครับใครอยากได้ออปชั่นจัดเต็มครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าให้มาแล้ว ที่เก็บของด้านล่างนี่มีหลายชั้นหลายตอนมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าออปชั่นรอบนี้ MG ทำการบ้านมาเนี่ยจัดเต็มเพื่อคนไทยกันเลย โทนการตกแต่งของ S5 ในรอบนี้นะครับจะมาในโทนสีเทาตัดกับสีดำเอาจริงๆเนี่ยคล้ายๆกันกับ IM6 เลยนะที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เป็นพรีเมียมท็อปสุดของค่ายอันนี้เองเนี่ยก็จะย่อมเยาลงมาแต่เฮ้ยโทนการตกแต่งบางอย่างเนี่ยมันมีกลิ่นอายมีความคล้ายกันนะครับโดยเฉพาะส่วนของเบาะมันจะมีความแบบเฮ้ยหนานุ่มเนี่ยเขาบอกว่า IM6 เป็นเบาะขนมปังใช่ไหมอันนี้เป็นเบาะอะไรนี่ เกือบๆเป็นขนมปังละนะฮะคือมันหูเป็นลอนหนาเนี่ยนั่งลงไปรับกับตัวเนี่ยชั้นบนมันจะมีความนุ่มแต่ด้านล่างมันจะแน่นนะครับพอนั่งลงมาปุ๊บรู้สึกเหมือนแบบโซฟาแน่นๆที่บ้านนิดนึงโอเคเลยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า6ทิศทางด้วยตั้งแต่รุ่นกลางขึ้นไปนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนนะในเจ้า S5 อันนี้ที่มีการอัปเกรดมาแล้วกันต้องพูดอย่างนั้นดีกว่านะครับคือระบบ Infotainment ครับจอมาตรวัดดิจิตอล 10.25 นิ้วจอกลาง 12.8 นิ้วจอใหม่นะไม่เหมือนกับจอที่ใช้ใน mg4 นะครับและอันนี้เป็น iSmart 3.0 OS ล่าสุดทำงานไหลลื่นตอบสนองดีขึ้นรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะรวมถึงปุ่มในการใช้งานอันนี้ผมว่าดียังคงให้มาครบครันครับปุ่มปรับอุณหภูมิปรับพัดลมแอร์ก็ยังให้มาปุ่มปรับเสียงนะครับแล้วก็ช่องแอร์ยังเป็นแบบปรับมืออยู่ถือว่า MG เนี่ยเขาไปทำการบ้านมานะครับอาจจะฟัง feedback มาจากลูกค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาเลยพัฒนาให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นเหมือนแบบอยู่ตรงกลางนะหาจุดลงตัวระหว่างความล้ำกับการใช้งานได้ง่ายในยุคสมัยปัจจุบันนะครับก็เป็นแบบนี้นี่เองที่วางกงที่วางแก้วพวงมาลัยหน้าตาคล้ายกันกับ mg4 เลยแล้วก็หลังคาเองครับจะมีหลังคา Panoramic Sunroof สามารถเปิดได้กว้างมากแล้วก็ตรงนี้เองเป็นม่านนะแต่มันเป็นม่านโป่งราชบุรีนะอันนั้นมันบ้านโป่งฮะแบบนี้กลางวันเนี่ยก็จะมีแสงเนี่ยนวลๆลงมาเนี่ยให้เราเห็นกันนิดนึงแล้วก็รอบห้องโดยสารตกแต่งด้วยลายเนี่ยเป็นคาร์บอน Kevlar แต่ไม่ใช่ Kevlar จริงนะจ๊ะเป็นพลาสติกแต่งลายนะจ๊ะและนี่แหละครับเมื่อผมย้ายมานั่งด้านหลังนะตำแหน่งข้างหน้าผมขับเองสูง180นะครับหัวเนี่ยเหลือพอประมาณดูขานี่เหลือเยอะมากเท้าเนี่ยสอดเข้าไปใต้เบาะหน้านี่ครึ่งเบาะถ้าเบาะปรับตำแหน่งต่ำสุดอันนี้แหละครับคือแพลตฟอร์มใหม่เนี่ยของเขาเนี่ยรวมถึงการขยายตัวรถเนี่ยเป็นรูปแบบ SUV ผมต้องบอกว่ามันเป็นรถไฟฟ้าขับมันในสไตล์ MG4 แต่สามารถใช้งานได้ทุกวันสบายๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยแหละว่าเราชอบแบบไหนนะแล้วดูพื้นดิพื้นมันเรียบสนิทเนี่ยมันไม่มีอุโมงค์ตรงกลางมาขวางกั้นจะนั่งตรงกลางก็นั่งได้ไหมเฮ้ยก็นั่งได้อยู่นะนี่ดูดิแอร์หลังก็มีมาให้ช่องชาร์จมีช่องเดียวก็ต้องแย่งกันหน่อยนะครับทุกคนอันนี้แหละคือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าโหย พอ MG เนี่ยเปิดตัวรุ่น S5 มาเนี่ยมันน่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ที่จริงแล้วนะครับจุดที่แตกต่างกันระหว่าง 3 รุ่นย่อยเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น D กับรุ่นกลางรุ่น X นะครับจะเป็นเรื่องออปชันการตกแต่งแล้วนะครับนิดหน่อยนู่นนั่นนี่นะฮะเป็นเรื่องของความหรูหราความไฮโซความสบายในการใช้งานแต่ว่ามอเตอร์กับแบตเตอรี่เนี่ยจะเหมือนกันขุมพลังเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะครับ170 แรงม้า 250 นิวตันเมตรแบตชนิด LFP ขนาด 50 กิโลวัตต์อาวนะครับตามสเปคเขาบอกวิ่งได้ไกลสุด 416 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแล้วก็รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge สูงสุดเนี่ย 88 กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก 10 ถึง 80% เนี่ยในเวลาประมาณ 37 นาที แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปรุ่น V คันนี้นะครับ ออปชันจะคล้ายกันกับรุ่น X คันนี้ที่เรารีวิวมากๆ ยกเว้นตัวเบาะครับ จะมีการเจาะรูทุกที่นั่ง เพิ่มในการระบายอากาศมากขึ้นอีก step หนึ่งแต่เสียดายที่เขาไม่มีพัดลมเนี่ยระบายก้นมาให้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยฟินๆเลยขอแบบคู่หน้าก็ยังดีนะครับในจุดที่แตกต่างกันหลักๆ คือตัวมอเตอร์ครับกำลังเพิ่มขึ้นนะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังเหมือนกันกำลังเพิ่มเป็น 245 ม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับแบตเตอรี่เปลี่ยนชนิดครับเป็น NMC คนละรูปแบบกันนะครับแล้วก็ขนาดเพิ่มขึ้นเป็น 64 กิโลวัตต์อาวตามสเปควิ่งได้ไกลสุด 550 กิโลเมตร NEDC รองรับการชาร์จเร็วขึ้นด้วยนะเป็น 140 กิโลวัตต์ชาร์จแบตจาก 10 ถึง 80% เนี่ยในเวลาแค่ 28 นาที อันนี้แหละฮะถือว่าตอบโจทย์และความต้องการแต่ละคนว่าอยากจะได้แบบไหนใช้แบบไหนเขามีให้เลือกกันเนี่ยถึง 3 รุ่นย่อย ไฮไลท์คันต่อมาคือนี่เลยครับ รถไฟฟ้าบางคนแซวว่ารถไฟฟ้าสายลับอังกฤษหรือเปล่านะ MI6 ไม่ใช่นะครับ อันนี้มัน IM6 นะครับผม ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยที่จีนเนี่ยโหเขาแบบวางระดับแบบพรีเมียมเลยนะ ที่ไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาแพงที่สุดของ MG นำเข้ามาทั้งคันจากเมืองจีนนะครับ ต้องบอกว่าเขาเปิดตัวด้วยกัน 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นครับ ราคา 1,400,000 ทอน 100 บาท และรุ่นท็อปออปชั่นจัดเต็มมากๆ ราคา 1,800,000 ทอน 100 บาทนะครับ
แต่ช้าก่อนเฉพาะช่วงงานมอเตอร์โชว์เท่านั้น ทาง MG ก็มีแคมเปญสุด Exclusive เพิ่มทางเลือกพิเศษในการเป็นเจ้าของ กับแพ็กเกจลดราคา 100,000 บาทนะครับ แต่ว่าของแถมเนี่ยจะต่างกันนิดนึง อย่างที่เห็นได้ชัดๆเลยคือประกันภัยชั้น 1 จะลดเหลือ 1 ปี จากเดิมครับที่แถมให้ 2 ปีนะครับ
ถามว่าจุดที่แตกต่างกันมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับคือเรื่องของขุมพลัง เอาจริงๆเนี่ยขึ้นอยู่กับความชื่นชอบและการใช้งานของแต่ละคนนะ ถ้าคุณเป็นคนที่เรียกว่าไม่ต้องการความแรงอะไรมากนะครับ แรงม้าเนี่ยจากมอเตอร์เดี่ยวขับหลังครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ย294 ม้า 450 นิวตันเมตรก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้ายังไม่พอครับต้องมารุ่นท็อปเลย Performance ครับ มอเตอร์คู่ขับ 4 787 ม้านะครับ 800 นิวตันเมตร โอ้โห โหดมาก และอย่างหนึ่งคือตัวของแบตเตอรี่ครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นพรีเมียมเนี่ยเป็นแบต LFP 75 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 550 กิโลเมตรครับ NEDC รองรับ DC Fast Charge สูงสุด 153 กิโลวัตต์ เอาจริงๆ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Top Performance โอ้อันนี้จัดเต็มยิ่งกว่าครับ แบต NMC ขนาดใหญ่ถึง 100 กิโลวัตต์อาวเรียกว่าใหญ่สุดเนี่ยในรถ segment นี้กลุ่มนี้กันเลย DC Fast Charge สูงสุด 396 กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก 10 ถึง 80%เนี่ยในเวลาเพียงแค่ 18 นาที อันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นออปชันเนี่ยแน่นเบอร์ต้นๆเนี่ยของรถในกลุ่มนี้กันเลยนะครับ และต้องบอกว่าเรื่องของช่วงล่างเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเป็นถุงลมเนี่ยทั้งหมดเลย ด้านหน้าเป็น double wishbone ด้านหลังเป็นแบบ multi-link นะครับ พร้อมระบบเลี้ยว 4 ล้อ อันเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยโอ้โห เรียกว่า ไม่ธรรมดาคือรถราคากลุ่มนี้ต้องบอกว่าออปชันเนี้ยแข่งขันกันดุเดือดมากๆ อย่างคันนี้เองชูจุดเด่นที่แบตใหญ่ ชาร์จไวก็ขนาดตัวรถคันโตนะครับทุกคนเห็นแบบนี้เองเนี่ยแต่ระยะฐานล้อระยะห่างระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยยาวถึง2เมตร95 เซนภายในเนี่ยน่าจะนั่งสบายเลยทีเดียว และต้องบอกว่าข้างในตัวรถเนี่ยกว้างขวางไม่เบาไปเราไปดูข้างในกันดีกว่า และนี่ครับดีไซน์ภายในของเขาต้องบอกว่าล้ำไม่ธรรมดาเลยนะครับเริ่มจากหน้าจอตรงนี้ 26.3 นิ้วยาวแบบซ้ายจรดขวาไม่มีรอยต่อจอเลยอันนี้เป็นจอเดียวนะครับเพียงแต่ว่าแบ่งการแสดงผลเนี่ยออกเป็น2จอย่อยเฮ้ย ให้มาแบบนี้และตรงนี้เองเนี่ยเป็นจอเอาไว้สั่งการต่างๆนานาของตัวรถนะครับขนาด 10.5 นิ้วอยู่ตรงนี้โอ้โหให้มาเรียกว่าครบเนี่ยอย่างกับรถระดับหรูนะครับแล้วตรงนี้มีที่ชาร์จนะ อยู่ตรงนี้มีที่วางแก้วและตัวเบาะเองเนี่ยทุกคนดูดิเป็นเบาะที่เขาเรียกว่าเบาะขนมปังอย่างที่ผมบอกเนี่ยเป็นโป๊ะโปะโซฟาเหมือนกับเราเนี่ยกำลังนั่งเล่นสบายๆชิลๆอยู่ที่บ้านและเบาะตรงนี้สามารถยื่นตรงนี้ออกมาได้ด้วยดูดิ เผื่อรองรับครับต้นขาของคนเนี่ยที่ขายาวนะครับก็จะนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นและบอกว่าเบาะคู่หน้าเนี้ยปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้า8ทิศทางด้านหลัง4ทิศทางเบาะคนนั่งปรับได้6ทิศทางนะครับโทนการตกแต่งก็มาในโทนสีเทาเข้มเนี่ยจับไปตรงไหนก็นุ่มๆวัสดุเนี่ยบุนุ่มรอบคันเลยตกแต่งด้วยที่ลายเนี่ยเหมือนลายไม้ตรงนี้ ambient light เนี่ยปรับได้256 สีนะครับพูดถึงความล้ำดีกว่าอันนี้เองเนี่ยเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเขามีการร่วมมือกันกับ Alibaba ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อครับบริษัท tech company ในจีนอยู่แล้วเขาเนี่ยออกแบบซอฟต์แวร์ OS ตัวนี้ให้กับรถคันนี้เจ้า IM6 และคันนี้ครับประมวลผลด้วยชิป Snapdragon 8295 นะถือว่าเป็นชิปเนี่ยตัวท็อปเนี่ยเบอร์ต้นๆเลยนะตอนนี้และต้องบอกว่าระบบระบายความร้อนนะของไอตัวระบบประมวลผลเนี่ยยังมี Heat Sink อีกต่างหากเฮ้ยนี่มันแบบระบบ Infotainment ในรถหรือว่าแบบ PC เอาไว้เล่นเกมกันแน่นะครับ และนี่นะครับคือตำแหน่งที่ผมย้ายมานั่งหลังสูง180 เหมือนเดิมนะครับจะมาแบบเตี้ยลงในช่วงนาทีเนี่ยไม่ได้นะฮะเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้รู้กันว่าเป็นยังไงพื้นที่ช่วงหัวเหลือประมาณหนึ่งขาสบายๆเท้าเนี่ยสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าได้ขึ้นอยู่กับข้างหน้าเนี่ยปรับต่ำหรือว่าสูงแค่ไหนนะครับแล้วก็เบาะหลังเองเนี่ยดูดิพนักพิงครบทุกตำแหน่งแล้วเบาะเนี่ยก็หนานุ่มส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันหนานุ่มกว่าข้างหน้าอีกนะดูดิลอนขนมปังเนี่ยมันนูนขึ้นมามากกว่าอีกรู้สึกว่าเบาะ มันมีความนุ่มแน่นดีนะครับแล้วก็เบาะสามารถปรับเอนได้พอปรับสุดแล้วอย่างนี้โอ้โหแทบจะนอนกันเลยสบายๆนะครับเขาเพิ่มความโปร่งในห้องโดยสารด้วยหลังคากระจกครับ panoramic glass roof ยาวมากตั้งแต่ข้างหน้านี้จนเลยเนี่ยหลังหัวผมไปอีกนะครับผมและตรงนี้เองเขาบอกว่าเขาเคลือบสารกันความร้อนมาถึง3ชั้นช่วยสะท้อนความร้อนกันความร้อนได้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเจอแดดเมืองไทยจะไหวไหมอันนี้ขอติดไว้ก่อนนะครับแอร์หลังเขาก็มีนะแต่เนี่ยช่องชาร์จ USB-C ข้างหลังเนี่ยมีช่องเดียวอีกแล้วนะถ้ามีมาให้เพิ่มเนี่ยน่าจะโอเคกว่านี้เลยลำโพงครับ20 ตำแหน่งกระหึ่มรอบคันที่เพดานด้านหลังนี่ก็มีมาให้ surround sound มากๆเลยนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องอุปกรณ์เสริมอันนี้อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ถือว่าเป็นค่ายที่แบบเพิ่ม gimmick detail เนี่ยเหมือนกันนะเขามีเนี่ยตาที่เรียกว่า IM Max จะอยู่บนคอนโซลหน้า อยู่ตรงเบาะหลัง อยู่ตรงฝาท้ายก็มีด้วยเหมือนกัน เราสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้ เป็นแม่เหล็กนะฮะ Mag คือ magnetic พอแปะเข้าไปปุ๊บเฮ้ยเราก็สามารถเอาแท็บเล็ตมือถือเนี่ยยึดเกาะ แล้วก็สามารถแบบเอาไว้ดูทีวีแท็บเล็ตดูอะไรเงี้ยได้ รวมถึงจะแขวนต่างๆ นานาอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถทำได้ เพิ่มความประสงค์ความหลากหลายในการใช้งานขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ คันนี้ IM6 รับประกันตัวรถ 5 ปี 160,000 กิโลเมตร ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ครับ ทั้ง S5 และคันนี้รับประกันตลอดอายุการใช้งาน Lifetime กันไปเลย ก็คนใช้รถไฟฟ้าจะได้คลายกังวลนะ หายเป็นห่วงกันนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็มาดูกันได้ในงานนี้นะครับ นอกจากไฮไลท์ครับรถไฟฟ้า 2 รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ของทาง MG แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขาขนรถเนี่ยมาเยอะมากๆในบูธเดียวกันปีนี้บูธใหญ่มากนะครับและมีโปรโมชั่นแบบอัดแน่นจัดเต็มนะครับคุณอยากได้ขุมพลังรถยนต์แบบไหน MG เขามีตอบโจทย์คุณได้หลากหลาย ทั้งกลุ่มเครื่องยนต์สันดาปครับจะเอาคันไหนก็มีกลุ่มรถไฮบริดนำโดย All New MG3 Hybrid Plus นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,516 บาท โปรดีมากๆ คันนี้เองเราก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับหรือจะเป็นกลุ่มรถยนต์ Plug-in Hybrid ก็มีให้เลือก หรือกลุ่มรถไฟฟ้าครับจะเป็น 2 คันเมื่อกี้ กลุ่มรถเก๋งนะฮะอย่าง mg4 Electric Motor ขับหลังก็มีกลุ่มรถครอบครัวครับ Maxus 7 Maxus 9 ก็มี หรือจะเป็นคันนี้ครับ รถสปอร์ตสุดเท่ mg cyberster เนี่ยก็มีมาโชว์ตัวในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อยากได้คันไหนลองมาดูแล้วมาลองสัมผัสกันได้นะครับ ในงานนี้มอเตอร์โชว์ที่บูธ MG ครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 เมษายน หรือโชว์รูม MG ใกล้บ้านคุณกันได้เลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปจากพวกเราด้วย วันนี้ผมออฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายแหมจะขับคันนี้กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
Wish you were mine.